ก็หลักๆครับเน้นเลยครับ ถ้าเราจะทำแม่พันธุ์ถ้ามันผอมเกินไปก็ ผมอยากให้เน้นหญ้ากับฟางเป็นหลักครับ
หญ้ากับฟางเป็นหลักนะฮะ
คนควายควาย
หญ้ากับฟางเป็นหลักก็คือพูดง่ายๆคืออย่าขาดหญ้าสดเนาะ
มาแล้วนะครับงานนี้เจ้าดาว
ครับ
และหญ้าที่มีโปรตีนสูงๆเช่นแพงโกล่าหญ้าไนซ์พวกนี้ขาดไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เลี้ยงแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ย
สยาม ก็ทองคำ
ท่านอย่าไปโฟกัสแค่อาหารข้นนะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเดินผิดทาง ท่านจะต้องปลูกหญ้า
ใช่
ไว้ให้มันกินเต็มที่
ครับ
โดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าเรากินประมาณเปอร์เซ็นต์คือสามเปอร์เซ็นต์เนาะ
ตัวตัวนี้ชื่ออะไรพี่
ครับ
อ๋อดาวสยามเหรอครับ
สามเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักน้ำหนักตัวเช่นควายท่านหนึ่งตันท่านต้องกินประมาณ
ดาวสยาม
นี่แหละครับเจ้าดาวสยาม
สามสิบกิโลนะ
ครับประมาณนั้นครับ
สามสิบกิโลนี่คือไม่ใช่
คนควายควายนะครับ
น้ำหนักสดนะน้ำหนักแห้ง
ครับ
ว่ากัน
น้ำหนักแห้งเพราะฉะนั้นถ้าน้ำหนักสดคือประมาณร้อยกิโล
แดก เมืองเก่าแชมป์เมืองเก่าสารคามวันนี้
ครับ
ร้อยยี่สิบกิโล
มาเยือนสารคามอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
นะฮะมันถึงจะเพียงพอในการที่จะเจริญเติบโต
ใช่
อ่าอันนี้คือเทคนิค
พอเรารู้ค่าคะแนนเราปรับแล้วสิ่งที่ควรทำสำหรับคนที่กลัวเรื่องอ่าฉีดยา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำแม่แม่ควายให้ทองให้พยายามจัดเลยครับถ่ายพยาธิก่อนเลย ทั้งพยาธิ.